ถูกลดสถานะมาเป็นแค่พ่อของลูกสำหรับนักธุรกิจดังเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลที่จู่ๆภรรยาสาวธัญญาธัญเรศออกมาประกาศผ่านโซเชียลลดสถานะเหลือแค่พ่อของลูกพร้อมปิดตำนานรัก ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ไปแบบตกใจทั้งประเทศตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดหลังจากมีการประกาศเรื่องราวออกไปหลายคนก็อยากรู้จักหนุ่มเป๊กมากขึ้นโดยเฉพาะการทำธุรกิจของหนุ่มเป๊กงานนี้บันเทิงเดลินิวส์ก็ไม่พลาดไปสืบเสาะข้อมูลมาให้โดยเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีการเปิดเผยตัวเลขแบบกลมๆไว้ด้วย สำหรับเป๊กและครอบครัวเองตระกูลนั้นเขามีธุรกิจอยู่ในเครือ เอส อี Biz Group ซึ่งแยกออกมาได้อีก โดยมีธุรกิจอยู่มากมายนับไม่ถ้วนกระจายอยู่ในหลายวงการซึ่งธุรกิจในเครือ เอส อี Biz Group มีทั้งบริการโลจิสติกการเงินโรงแรมท่องเที่ยวอพาร์ตเมนต์ธุรกิจสื่อบันเทิงแต่งรถร้านอาหารเสริมสวยเกมออนไลน์และอื่นๆมีรายได้หลักพันล้านต่อปีรวมทั้งยังมีที่ดินที่เป็นมรดกของตระกูลอีก นอกจากธุรกิจที่กล่าวมาแล้วหนุ่มเป๊กเองก็ยังมีธุรกิจความสวยความงามที่ทำร่วมกับธัญญาโดยเรียกว่ารายได้ต่อปีนั้นมากกว่าพันล้านก็ได้